สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ Isuzu dmax ว่าผมจัดเซตอะไรให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็ชิวๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับตามกำลังที่มีโอเคครับวันนี้ dmax คันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับลูกค้ารับรถ เมื่อวานนะครับแล้วก็โทรตามให้ไปรับรถที่บ้านของลูกค้านะครับก็มาจอดนะครับแล้วก็วันนี้ก็เริ่มที่จะทำนะครับก็คือสรุปรายการเคลียร์ส่งลูกค้าว่าจะทำอะไรไปบ้างทำใน step ไหนบ้างให้กับลูกค้านะครับคอนเซปต์ก็คือลูกค้าต้องการสมรรถนะนะครับแล้วก็ต้องการอุปกรณ์ป้องกันนะครับเพราะว่า เดิมทีลูกค้าเนี่ยนะครับใช้รถ โหดมาก <laughs> นะครับมี Isuzu dmax โมเดลปี สองพันสิบสาม คันหนึ่งนะครับตอนนั้นก็ใส่ช่วงล่างใส่ยางแม็กให้กับลูกค้าไปนะครับลุยสวนนะครับใช้รถถือว่าคุ้มมากวันนี้ก็เลยเปลี่ยนนะครับจาก dmax สิบสาม มาเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับต้องการ สมรรถนะนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ขับขี่ในเมืองได้นะครับและที่สำคัญมีอุปกรณ์ป้องกันจากด้านข้างด้านหน้าด้านหลังและก็ใต้ท้องรถนะครับวันนี้ก็เลยจัด step ไปนะครับเพราะว่า ลูกค้า เข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับยังโชคดีที่มีอุปกรณ์นะครับรองรับลูกค้าโอเคครับขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่ง ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าสั่งจองอีกหนึ่งคันเมื่อกี้ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวผมพามาดูว่าผมจัดเซตไหนให้ตัวนี้ที่ที่เห็นเนี่ยคือชุดกันชนนะครับหนึ่งละลูกค้าต้องการอุปกรณ์ป้องกันความ ต้องการอุปกรณ์ป้องกันนะครับก็มีกันชนหน้าที่ผมจะใส่บันไดข้างไซส์เรียวกันชนหลังแล้วก็โมเดลนี้มันจะมี ท่อนะครับใต้กันชนหลังด้วยตัวนี้ของกำลังเดินทางมานะครับผมก็จัดเซตที่มีอยู่ในสต็อกก่อนช่วงล่างโช้คอัพพวกนี้มีแน่นอนนะครับแล้วก็โชคดีผมสต็อกตัวกันชนหน้าเอาไว้นะครับวันนี้ก็เลยติดรอรอตัวกันชนหลังบันไดข้างนะครับที่จะมาเดินทางมาถึงในวันสองวันนี้นะครับสเต็ปลูกค้าไม่ต้องการยกเพิ่มนะครับผมก็จัดเซตตัวโช้คอัพ NITROCharger Sport ไปให้นะครับแต่ ใช้กับสปริงเดิมนะครับสปริงหน้าใช้เป็นสปริงเดิมแต่รถคันนี้นะมีกันชนหน้านะครับแล้วก็ผมก็เลยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับขอหน่อยนะ ถุงถุงเออนั่นแหละนั่นแหละ นะครับ ก็เป็นเซตอุปกรณ์เซตนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว trim plucker นะครับก็คือตัว รองฐานสปริงนะครับเพื่อที่จะชดเชยน้ำหนักของกันชนนะครับที่จะมากดบนสปริงเดิมตัวนี้ใช้สปริงเดิมของลูกค้านะครับ โอเคหน้าตาตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นของ old man emu นะครับทำมานะครับตรงรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหายห่วงมามาเหมามามาใส่ นะครับทีนี้ผมก็จะใส่แบบนี้นะครับใส่รองลงไปก่อนนะครับจากสเต็ปเดิมแล้วก็ตามด้วยถ้วยสปริง นะครับเซตนี้ วันนี้ทำงานแบบ แบ่งงานกันทำนะครับคนหนึ่งทำกันชนคนหนึ่งทำโช้คอัพทำช่วงล่างนะครับแล้วก็วางนะครับมันก็จะชดเชยความสูงเพิ่มขึ้นมาได้โดยประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับเพราะว่า trim plucker ตัวนี้มีความหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับโอเคครับตามไปดู จัดครับ ครับก็เป็นอันสิ้นสุดของวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ทำไปได้ระบบช่วงล่างนะครับล้อและยางเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนโช้คอัพนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวกันชนหน้าแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับวันนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอเนาะติดตามพรุ่งนี้นะครับติดตามวันพรุ่งนี้ผมจะพาทำคันนี้ต่อนะครับผมหากท่านสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ arb นะครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด arb อุบลราชธานีนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ arb แต่เพียงผู้เดียวในเขตภาคอีสานตอนล่างนะครับสามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เปิดบริการทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ดิ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับผมยินดีรับสายทุกทุกสายที่โทรเข้ามานะครับผมวันนี้ลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ